สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลาน channel นะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสมุนไพรไทยนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาหลานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาหลานทำคลิปต่อไปจ้า นี้นะคะทุกคนจะมาทำความรู้จักกับสมุนไพรไทยนะคะ ที่เขาสามารถที่จะไปรักษาในระบบไตของเราได้นะคะ ทุกคนก็คือพญาน้ำดับไฟนะคะ ทุกคนเคยเห็นบ้างหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้นพญาน้ำดับไฟนะคะ เขาจะมีสรรพคุณในการรักษาไตของเรานะคะ เราก็เอาไปต้มกินเนาะ สับตากแดดนะคะ ทุกคนแล้วก็มาต้มกินนะคะ จะทำให้เขามี สภาวะไตที่กลับมาดีขึ้นปกติขึ้นนะคะ บางคนเขาว่ารักษาไตได้ดีนักแลนะคะ อ่าอันนี้ก็ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะต้องแต่ต้องเข้าใจนะคะว่าเขาเป็นสมุนไพรไทยจะต้องใช้เวลานะคะ แต่บางคนนะคะเขาบอกว่ากินแค่อาทิตย์เดียวก็รู้สึกผลแล้วว่าไตที่อ่าอยู่ในระดับที่แย่นะคะ ก็สามารถกลับขึ้นมาดีได้ทีละเน็ตทีละหน่อยนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นสมุนไพรนะคะที่ขอแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักอีกสมุนไพรหนึ่งนะคะ อย่างเช่นนะคะ สมัยนี้นะคะเป็นอ่าเราได้กินยาเยอะๆเนาะอ่ามันก็อาจจะทำลายระบบไตของเราได้นะคะ สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว แล้วถ้าเรามาลองกินสมุนไพรพญาน้ำดับไฟนะคะ เพื่อรักษาไตเนาะก็อาจจะไปช่วยได้อีกแรงหนึ่งนะคะทุกคนมาดูลักษณะลำต้นของเขากันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรา
ใบของเขาจะเหมือนใบเปียมิ้นท์นะคะ จะเป็นใบหยักแบบนี้นะคะ ถ้ามองเผินๆแล้วก็เหมือนกับใบสะระแหน่เนาะข้างบนนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ อ่า อันนี้เขาจะเป็นต้นสูงขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นต้นเดียวนะคะ นะคะลำต้นเขาก็จะแตกไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะมีดอกนะคะ มี ช่อออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีดอกนะคะ ทุกคนเป็นสีม่วงเนาะ อันนี้ก็คือพญาน้ำดับไฟ แต่ตอนนี้นะคะ ดอกเขาร่วงหมดแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นข้อๆแบบนี้นะก็คือลักษณะของเขานะคะ
ค่ะอันนี้ค่ะ
เห็นไหมคะทุกคน นี่ลักษณะของพญาน้ำดับไฟนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะคะดีๆนะคะ สมุนไพรไทยๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ให้กำลังใจด้วยการคอมเมนต์มาบอกด้วยก็ได้นะคะ ขอบคุณจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเป็นอะไรเนาะ